วันนี้พี่นี่ลูกค้ามาตัดผมทรง Wolfcut นะคะ ด้านหน้าเป็นเหมือนกรอบหน้านะคะ สมัยก่อนเรียกกรอบหน้านะคะ พี่นีก็นำเทคนิคดีๆมาฝากนะคะ ดูวิธีการตัดของพี่นีนะคะ สไตล์การตัดของพี่นีก็เป็นแบบนี้นะคะ รวดเร็ว ฉับไวทันใจลูกค้านะคะ ลูกค้าก็ happy ไปนะคะ อ่า คลิปนี้นาทีกว่าๆเองนะคะ ดูให้จบนะคะ เผื่อใครต้องการเรียนรู้ในการตัดผมนะคะ บางคนเก่งแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่บางคนถ้าไม่เข้าใจก็ดูคลิปนี้อาจจะเข้าใจนะคะ จริงๆการตัดผมเนี่ยค่ะ แค่เราเข้าใจมันนะคะ ลูกค้าเอาทรงไหนมาให้ดูเราก็สามารถตัดได้นะคะ แค่ยกองศาให้ถูกต้องนะคะ อันนี้เป็นง่ายๆค่ะ กรอบหน้านะคะ แล้วก็เวลาเซตผมก็ใช้ตัวหนีบบิดเบาๆนะคะ ผมก็จะเป็นลอนสวยงามนะคะ ถ้าไม่ต้องเข้าร้านเลยก็ได้ค่ะ อะไรเงี้ย แต่กรณีตัดผมนะคะ ลูกค้าก็จำเป็นต้องเข้าร้านนะคะ ลูกค้าชอบมาตัดทรงนี้มากๆค่ะ ร้านพี่นีเนี่ยตัดประจำค่ะ ตัดจน <laughs> ตัดจนไม่รู้จะตัดยังไงแล้วนะคะ อ่า ทรง Wolfcut นะคะ ตั้งแต่เด็กเล็กเด็กน้อยเลยนะคะ เพราะว่ามันดังใน ใน ในโลกโซเชียลนะคะ ทรงเนี้ยนะคะ เพราะว่ามันจะดูพลิ้วไหวแล้วก็มีมิตินะคะ เป็น volume นะคะ ถ้าม้วนลอนก็สวยค่ะ แต่อันนี้พี่นีก็แค่บิดปลายให้น้องเขาดูนะคะ ว่าทรงมันเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจหนีบมากๆนะคะ เพราะว่านี่เป็นหนีบเกินการเซตทรงนะคะ